เทพเซียนสี่หมื่นปีตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบโครงการเสวียนกู หลีเหยาในใจมีความคิดเหล่านี้ว่าผ่านปากก็กล่าวอย่างจริงจัง อาศัยตัวประหลาดเท่าดานหยวนอิงผู้หนึ่งพวกมันอาจสามารถเอาชนะการสู้รบครั้งหนึ่งอาจสามารถเอาชนะศึกใหญ่ครั้งหนึ่งแต่ในสงครามที่แท้จริงระหว่างเผ่าพันธุ์ย่อมไม่ใช่สิ่งที่จะเอาชนะได้ด้วยชนชั้นหยวนอิงเพียงไม่กี่คนสหพันธ์ไม่เคยขาดแคลนตัวประหลาดเท่าดานหยวนอิงประเภทการต่อสู้พวกมันคนใดไม่มีอาวุธวิเศษชั้นเลิศแต่เหตุใดพวกมันไม่บุกเข้าไปในภพอสูรโลหิตและทำลายล้างลังของเผ่าอสูรให้สิ้นซากเสียเล่า ก็ไม่ใช่เป็นเพราะว่าในภพอสูรโลหิตมีสัตว์อสูรระดับต่ำอยู่มากมายมหาศาลเกินไปหรอกหรือแม้แต่ตัวประหลาดเท่าด่านหยวนอิงก็ไม่อาจต้านทานคลื่นการโจมตีที่ไม่รู้จักจบสิ้นได้ ในความเห็นของข้าแทนที่จะใช้ทรัพยากรจำนวนมหาศาลในการหลอมสร้างอาวุธวิเศษหนึ่งหรือสองชิ้นสำหรับตัวประหลาดเท่าด่านหยวนอิงมีสู้นำมาหลอมสร้างอาวุธวิเศษที่เรียบง่ายและมีอัตราสำเร็จสูงกว่าสำหรับทหารธรรมดาและผู้บำเพ็ญตนระดับต่ำไม่ดีกว่าหรือรอจนรวบรวมคนเหล่านี้ได้สิบล้านหรืออาจจะร้อยล้านพวกเราสามารถเข็นฆ่าเปิดทางไปยังภพอสูรโลหิตกวาดทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้าไม่ว่าแม่ทัพอสูรหรือราชาอสูรอันใดมีแต่จะถูกบดขยี้เป็นเศษเนื้อเท่านั้น สหายทุกท่านไม่จำเป็นต้องท้อแท้หดหู่ถึงเพียงนั้นมาร่วมพยายามไปด้วยกันเถอะบางทีสักวันหนึ่งรากหญ้าจะกลายเป็นกระแสหลักของแวดวงนักหลอมสร้างพวกเราทุกคนก็จะเป็นอาจารย์หลอมสร้างที่ได้รับการยกย่องอย่างสูง หลีเหยาหัวเราะเบาๆและชี้ไปที่ขอบฟ้าดูสิคนของพันธมิตรเพิงดารามารับพวกเราแล้ว ทุกคนมองตามปลายนิ้วของมันไปบนท้องฟ้าเห็นกระสวยบินทรงกลมลำใหญ่บินลับล่อลับไรอยู่ระหว่างฟ้าครามเมฆขาวลำตัวกระสวยสีดำสูงตระหง่านกลมนูนสองปีกกว้างและแบนแผ่ออกไปยังสองฟากข้างดูไปเหมือนเต่ามหึมาที่น่าเกลียดยิ่ง รถเต่า คราวนี้กระทั่งหลีเหยางงงันวูบรถเต่าเป็นสมญานามของกระสวยบินขนาดใหญ่ที่ถูกสร้างขึ้นเมื่อประมาณสองร้อยปีที่แล้วรุ่นหนึ่งสำนักที่ผลิตกระสวยบินรุ่นนี้เป็นสำนักเล็กๆที่ไม่มีชื่อเสียงเรียงนามพวกมันไม่เคยมีประสบการณ์ในการผลิตกระสวยบินมาก่อนเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งกระสวยบินรุ่นขนาดใหญ่ที่สามารถรองรับผู้โดยสารได้หลายร้อยคนนี่จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้มันมีสารรูปน่าอนาถถึงเพียงนี้เนื่องจากปัญหาโครงสร้างของชิ้นส่วนสำคัญหลายชิ้นไม่สามารถแก้ไขได้รูปร่างของกระสวยบินรุ่นนี้จึงออกมาอัปลักษณ์ยิ่งโดยเฉพาะปีกใหญ่หนาที่เพิ่มเข้ามาด้านละสองปีกเพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องความสมดุลทำให้มันดูเหมือนเต่าทะเลสีขาไม่มีผิดเพี้ยน มองจากระยะไกลดูราวกับว่าเต่าตัวใหญ่กำลังคลานไปมาบนท้องฟ้าดังนั้นกระสวยบินรุ่นนี้ถูกขนานนามว่ารถเต่ารถเต่าในประวัติศาสตร์ด้านการหลอมสร้างกระสวยบินนับเป็นแบบอย่างที่ถูกกล่าวขวัญถึงมากที่สุดเนื่องเพราะรูปร่างหน้าตาที่น่าเกลียดน่ากลัวของมันในตำราเรียนนับไม่ถ้วนจึงมักยกขึ้นมาเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีอันดับต้นๆในบรรดากระสวยบินทุกรุ่นลีเหยาเคยพบเห็นหลายครั้งในหนังสือเรียนและนิตยสารกระสวยบินยอดนิยมหลายฉบับแต่นี่เป็นครั้งแรกที่มันได้เห็นของจริงมันถึงกับรู้สึกว่าน่าเกลียดยิ่งกว่าที่เคยจินตนาการไว้เสียอีกรถเต่าคันนี้มีประวัติความเป็นมาเกือบสองร้อยปีดูงอนแง่นจนคล้ายว่าพร้อมจะหลุดเป็นชิ้นๆได้ตลอดเวลารอจนบินมาถึงเบื้องบนศีรษะของทุกคนได้ยินเสียงคลืดคลาดเอียดอาร์ตระคายหูชวนให้ผู้คนรู้สึกว่ามันสามารถแยกสลายกลายเป็นชิ้นส่วนพื้นฐานได้ทุกเมื่อ รถเต่าทำเสียงเหมือนผายลมหมอกสีขาวจำนวนมากพวยพุ่งออกมาจากด้านล่างขณะที่ล่อนลงพื้นอย่างช้าๆกระดองเต่าทั้งสองข้างเปิดออกสตรีวัยกลางคนผู้หนึ่งกระโดดลงมาพร้อมกับธงขนาดใหญ่ใบหน้าแดงเปล่งปลั่งคนคึกคักเข้มแข็ง ทุกคนสบายข้าคือหยวนหมานชิวรองศาสตราจารย์ของภาควิชาหลอมสร้างและเป็นอาจารย์ผู้สอนของพันธมิตรเพิงดาราจากนี้ไปทุกคนเป็นสมาชิกของพันธมิตรเพิงดาราแล้วมามามายินดีต้อนรับยินดีต้อนรับเอ้าเจ้าพวกเด็กเวรทั้งหลายรีบลงมาเข้าแถวต้อนรับศิษย์น้องเร็วเข้า ยวนหมานชิวมือหนึ่งเท้าเอวอีกมือหนึ่งชี้กราดไปยังรถเต่าพางตะโกนเรียกเสียงดังนักศึกษาเก่าที่ง่วงเหงาหาวนอนสิบกว่าคนทยอยเดินลงมาราวกับวิญญาณโดดเดี่ยวผีเร่ร่อนตั้งแถวสองฟากข้างอย่างเกลียดขานตบมือเปาะแปะโดยไม่มีความจริงใจแม้แต่นิดเดียว ยินดีต้อนรับทุกคนบางคนที่อยู่ด้านหลังแถวกระซิบแถมทายว่ายินดีต้อนรับสู่นรกแห่งความทุกข์ทรมานยวนหมานชิวในฐานะผู้บำเพ็ญตนย่อมหูดียิ่งประโยคนี้ไม่มีทางหลุดรอดจากโสตประสาทของนางไปได้ร่างใหญ่โตที่มีน้ำหนักมากกว่าสองร้อยกิโลกรัมดีดพึ่งราวกับภูเขาเนื้อกลิ้งตรงเข้ากระชากใบหูของนักศึกษาเก่าปากพร่อยผู้นั้นคำรามด้วยโทสะเจ้าอยากตายหรืออย่างไรจะรีบบอกความจริงออกมาทำไม ลีเหยาตกตะลึงพึงเพลิดขยี้ตาหลายครั้งหลายหนแล้วมองผืนธงที่ยวนหมานชิวแบกไว้บนบ่าอย่างละเอียดรอบคอบไม่ผิดแน่ธงผืนนั้นมีพื้นหลังสีแดงร้อนแรงตรงกลางเป็นรูปเฟืองผลึกวิเศษที่กำลังลุกไหม้เห็นได้ชัดว่าเป็นธงศึกของพันธมิตรเพิงดาราสหภาพนักศึกษาแห่งภาควิชาหลอมสร้างไม่ได้ผิดไปเลย แต่กลุ่มคนที่จะนั่งไม่ก็ไม่มีสง่าจะยืนก็ไม่มีราศีคนก็ไม่ใช่ผีก็ไม่เชิงเหล่านี้นะหรือคือศิษย์พี่ร่วมภาควิชาของมันนี่มันเกินจะรับได้ไปแล้วนอกจากนี้ยังมีอาจารย์ผู้สอนท่านนี้ซึ่งอ้วนมากจนแม้แต่ลำคอของนางก็มองไม่เห็นแล้วสวมชุดลายดอกไม้สีสันฉูดฉาดบาดตาเมื่อดึงใบหูของนักศึกษาเก่าผู้นั้นก็เริ่มด่าทอจนน้ำลายกระเซ็นเผ็ดร้อนถึงที่สุด นางเป็นรองศาสตราจารย์ของภาควิชาหลอมสร้างจริงๆนางเป็นปรมาจารย์หลอมสร้างจริงๆหรือถึงแม้ว่าผู้เชี่ยวชาญด้านการหลอมสร้างส่วนมากจะลุ่มหลงงมงายอยู่กับทักษะวิชาไม่ค่อยใส่ใจกับรูปลักษณ์ภายนอกของตนมากนักอย่างเช่นติ้งหยินที่ดูเหมือนกับคนหัวร้านวัยกลางคนธรรมดาสามัญผู้หนึ่งอย่างไรก็ตามพวกมันยังคงมีท่วงท่าสภาวะรุ่มลึกสง่างามหากไม่เอ่ยปากยังพอทำเนาแต่ทันทีที่พวกมันอ้าปากกล่าววาจาผู้คนก็สามารถร่วงรู้ได้ทันทีว่าวิชาความรู้ของพวกมันลึกล้ำยิ่งแต่สตรีวัยกลางคนที่มีน้ำหนักมากกว่าสองร้อยกิโลกรัมผู้นี้ตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าไม่ได้มีท่วงท่าสภาวะของปรมาจารย์หลอมสร้างแม้แต่น้อยกลับดูเหมือนพ่อค้าขายเนื้อซึ่งดุร้ายไร้เหตุผลที่สุดในตลาดสด เห็นหรือไม่นี่ก็คือรองศาสตราจารย์หมานหยวนชิว นางเป็นภรรยาของศาสตราจารย์ม่อเสวียนซึ่งเป็นหัวหน้าภาควิชาว่ากันว่าเมื่อไม่สิบปีก่อนนางเป็นศิษย์ที่โดดเด่นที่สุดของภาควิชาหลอมสร้างมหาวิทยาลัยเซินไห่และเป็นบุปผางามแห่งภาควิชาหลอมสร้างมหาวิทยาลัยเซินไห่ซึ่งรู้จักกันในนามเทพธิดาแห่งท้องทะเลลึกเสียงของหวนทงกระซิบมาจากด้านหลังว่ากระไรบุปผางามแห่งภาควิชาหลอมสร้างมหาวิทยาลัยเซินไห่เทพธิดาแห่งท้องทะเลลึก หลี่เหยาอ้าปากค้างจนคางแทบแตะพื้นมิผิดทีนี้เจ้าเห็นแล้วหรือไม่ว่าภาควิชาหลอมสร้างแห่งวิทยาลัยการสงครามต้าห่วงนั้นบ่อนทำลายผู้คนถึงเพียงไหนแม้แต่เทพธิดาแห่งท้องทะเลลึกยังถูกกร่อนสลายจนมีสภาพเช่นนี้พวกเราเรานักศึกษาใหม่เมื่อเข้าร่วมกับพวกมันเกรงว่าเพียงไม่เกินครึ่งปีเราจะเป็นเหมือนกับศิษย์พี่ที่คนก็ไม่ใช่ผีก็ไม่เชิงเหล่านี้ข้าว่าเจ้าคิดทบทวนดูใหม่เถอะเปลี่ยนความตั้งใจมาตั้งหน้าตั้งตาโอนย้ายภาควิชากับพวกเราจะดีกว่า หวนธงกล่าวเตือนสติด้วยน้ำใจไมตรีสภาพของมารหยวนชิวและเหล่าศิษย์พี่ของพวกมันทำให้ขวัญกำลังใจที่แทบเป็นศูนย์อยู่แล้วกลายเป็นติดลบในทันทีนักศึกษาใหม่หลายคนหันไปมองหน้ากันต่างมีความคิดที่จะถอนตัวจากมหาวิทยาลัยและยินยอมซ้ำชั้นอีกหนึ่งปีมายวนหมานชิวก็พบว่าบรรยากาศดูแปลกๆเล็กน้อยสะบัดเท้าอวบอ้วนเตะบั้นท้ายนักศึกษาเก่าที่พูดว่ายินดีต้อนรับสู่นรกแห่งความทุกข์ทรมานยังดุเดือดเท้าหนึ่งจากนั้นรีบปั้นรอยยิ้มสดใสเบิกบานบนใบหน้าก้าวยาวๆไปข้างหน้าสวมกอดหลีเหยาทันที ไม่ไม่ไม่จะบอกว่าสวมกอดก็เกรงว่าจะไม่ถูกต้องนักสมควรบอกว่าหลีเหยาจู่ๆถูกภูเขาขนาดใหญ่ลูกหนึ่งกดทับใส่จนแทบหายใจไม่ออก ยินดีต้อนรับนักศึกษาหลีเหยาพวกเรารอเจ้ามานานแล้ว ยวนหมานชิวเป็นผู้บำเพ็ญตนด่านจูจีแม้ว่าจะไม่ใช่ประเภทการต่อสู้แต่ความแข็งแกร่งของพลังปราณก็ไม่ใช่สิ่งที่หลี่เหยาซึ่งยังอยู่ในด่านเหลียนชีขั้นที่หนึ่งจะสามารถเปรียบเทียบได้ นางหิ้วหลี่เหยาเหมือนหิ้วคอไก่ตัวหนึ่งพยายามปลุกปลอบขวัญกำลังใจของผู้มาใหม่ ดูเหมือนว่าทุกคนจะไม่ค่อยยินดีนักบางคนลังเลบางคนไม่มั่นใจในภาควิชาหลอมสร้างของเราและรู้สึกว่าภาควิชาหลอมสร้างของวิทยาลัยการสงครามต้าห่วงเรานั้นเลวร้ายยิ่งจะไม่สามารถเรียนรู้สิ่งใดได้จากที่นี่ทั้งยังไม่มีอนาคตใช่หรือไม่ผิดแล้วพวกเจ้าล้วนผิดแล้วผิดอย่างสมบูรณ์ ยวนหมานชิวโบกหลี่เหยาแรงๆกล่าวอย่างฮึกเหิมว่าพวกเจ้าดูสหายนักศึกษาหลี่เหยาผู้นี้เป็นผู้ชนะเลิศการสอบเข้ามหาวิทยาลัยแห่งเมืองฝูเกอเมืองใหญ่ซึ่งเป็นศูนย์กลางการบำเพ็ญเพียรของสหพันธ์มีหนำซ้ำก่อนที่จะเข้ามหาวิทยาลัยมันยังปลุกรากปานให้ตื่นขึ้นกลายเป็นผู้บำเพ็ญตนที่ทรงพลัง กระทั่งคนที่ดุร้ายเช่นนี้ยังเลือกภาควิชาหลอมสร้างของเรานี่ย่อมต้องมีเหตุผลเบื้องลึกบางอย่างใช่หรือไม่หรือพวกเจ้าเข้าใจว่ามันเพียงหุนหันวู่วามเลอะเลอะเลือนเลือนไปแล้ว หากท่านยังคงเขย่าข้าอีกครั้งคราวนี้ข้าจะเลอะเลือนจริงๆแล้วหลีเหยาคิดร่ำไห้แต่ไร้น้ำตายวนหมานชิวดวงตาเป็นประกายพยายามปลุกปลอบขวัญกำลังใจของนักศึกษาใหม่โดยไม่ย่อท้อ ให้ข้าบอกพวกเจ้านักศึกษาหลีเหยาไม่เพียงแต่สมัครมาอย่างภาควิชาหลอมสร้างของเราอย่างเรียบง่ายเช่นที่พวกเจ้าคิดมันยังปฏิเสธคำเชิญของภาควิชาหลอมสร้างมหาวิทยาลัยเซินไห่อย่างสง่างามภายใต้สายตาของสาธารณชนนับไม่ถ้วนมีหนำซ้ำยังประกาศท้าทายภาควิชาหลอมสร้างมหาวิทยาลัยเซินไห่อย่างโออาภาเผยบอกว่าสักวันหนึ่งป้ายทองคำของแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งนักหลอมสร้างจะถูกช่วงชิงมาจากพวกมันและแขวนไว้เหนือศีรษะของภาควิชาหลอมสร้างวิทยาลัยการสงครามต้าห่วงของพวกเรา พวกเจ้าว่าอย่างไรไม่รู้สึกว่าเลือดลมเดือดระอุบ้างหรือไม่รู้สึกมีความกล้าหาญพุ่งขึ้นในใจบ้างหรือไม่รู้สึกว่าลุ่มหลงงมงายบ้างหรือทุกคนเป็นเพื่อนนักศึกษาด้วยกัน เจ้าไฉนไม่เป็นผู้กล้าเลือดระอุเช่นนักศึกษาหลี่เหยาบ้างหรือว่าเจ้าไม่มีกำลังขวัญเท่ากับมัน น่าเสียดายที่วาจาเหล่านี้ไม่เพียงแต่ไม่ช่วยปลุกปลอบขวัญกำลังใจของพวกมันยังมีผลข้างเคียงไปคนละทางนักศึกษาใหม่ทุกคนอุทานว่าอ้า อย่างอัศจรรย์ใจพากันมองดูหลีเหยา ราวกับมองคนบ้าก็มิปาน ข้าไม่ได้หูฝาดไปเองใช่หรือไม่ท้าทายภาควิชาหลอมสร้างมหาวิทยาลัยเสินไห่แย่งชิงป้ายแดนศักดิ์สิทธิ์ของนักหลอมสร้างมันไม่ได้ล้อเล่นกระมังที่แท้มันเป็นคนเสียสติน้อยข้าว่าแล้วคนปกติธรรมดาที่ไหนจะอยากสมัครเข้าภาควิชาหลอมสร้างของวิทยาลัยการสงครามต้าห่วงด้วยความต้องการของตัวเอง ฮะหลายปีนับจากนี้คงสนุกสนานน่าดูชมไม่เบาเลยภาควิชาหลอมสร้างวิทยาลัยการสงครามต้าห่วงมีคนเสียสติหม้อผู้หนึ่งมีสติเสียสติอีกผู้หนึ่งตอนนี้ยังมีคนเสียสติน้อยเพิ่มเข้ามาอีกคนหนึ่งมีแต่คนบ้ามากมายมารวมตัวกันที่นี่ย่อมไม่เหมาะกับคนปกติธรรมดาอย่างพวกเราแล้ว ลีเหยาใบหน้าแดงฉานเหมือนปู่หนึ่งศาสตราจารย์หยวนหยวนหมานชิวถลึงตาใส่มันไม่ต้องอายเจ้าเมื่อกล้าพูดความฝันของเจ้าออกมาดังๆก็ไม่ควรกลัวว่าผู้อื่นจะหัวเราะเยาะความฝันของเจ้า ข้าไม่ได้อายแต่ท่านช่วยปล่อยข้าลงได้หรือไม่เท้าของข้าไม่ติดพื้นมาสักพักหนึ่งแล้วโอ้ขอโทษทีขอโทษทีข้าตื่นเต้นมากไปหน่อยนักศึกษาลีเหยาเจ้าไม่รู้หรอกว่าข้าและเหล่าม่อรอคอยต้นกล้าที่ดีซึ่งมีพรสวรรค์ในการหลอมสร้างอย่างเจ้ามากี่ปีแล้วจะวางใจเถอะขอเพียงเจ้ายินดีร่ำเรียนข้ากับเหล่าม่อจะถ่ายทอดทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเราศึกษาเรียนรู้มาตลอดชีวิตให้แก่เจ้าทั้งหมดรากหญ้ากำลังขาดแคลนเลือดใหม่เช่นเจ้าอยู่พอดี ยวนหมานชิวด้วยกล่าวด้วยอารมณ์ความรู้สึกและสำหรับเจ้านางชายตามองเหล่านักศึกษาใหม่ที่ซึมกระทือยิ้มพลางกล่าวว่ารอให้ข้าบอกพวกเจ้าเกี่ยวกับโครงการเสวียนกู เสียก่อนเถอะ เจ้าจะพบว่าเจ้าได้เลือกสิ่งที่ถูกต้องที่สุดในชีวิตของเจ้าแล้วถึงยามนั้นต่อให้ข้าหักขาเจ้าสองข้างเจ้าก็ไม่ยอมออกจากภาควิชาหลอมสร้างอย่างแน่นอน โครงการเสวียนกู คืออะไร นักศึกษาใหม่เลิกคิวเบิกตากว้างแม้ว่าพวกมันจะไม่เข้าใจแต่ก็ฟังดูมีพลังไม่น้อยทีเดียวยวนหมานชิวกระพริบตากล่าวอย่างมีเรศนัย ไม่เช่นนั้นเจ้าเข้าใจเหตุใดพวกเราจึงมาช้าเหตุใดมีเพียงเดรัจฉานน้อยไม่กี่ตัวที่มาด้วยแล้วเหตุใดพวกมันมีสภาพครึ่งผีครึ่งคนราวกับไม่ได้หลับไม่ได้นอนมาเป็นเวลาสามวันสามคืนเช่นนี้เล่า หากไม่ใช่เพราะทั้งครูอาจารย์และนักศึกษาทั้งหมดรวมทั้งสิ้นห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดคนในภาควิชาหลอมสร้างของพวกเรากำลังทุ่มเทให้แก่โครงการเสวียนกู้อย่างเต็มที่จนแทบไม่มีเวลากินเวลานอนกระทั่งปลีกตัวออกมาต้อนรับพวกเจ้าสักครู่ยังลำบากยากเย็นยิ่ง เมื่อโครงการเสวียนกูประสบความสำเร็จ จะสร้างพายุแห่งการปฏิวัติในวงการหลอมสร้างในทันที ถึงยามนั้น ภาควิชาของเราจะกลายเป็นหนึ่งในภาควิชาหลอมสร้างที่แข็งแกร่งที่สุดในสหพันธ์ อย่างน้อยที่สุดก็จะต้องทะยานขึ้นไปอยู่ในระดับที่ไม่ด้อยกว่ามหาวิทยาลัยซิงหวินอย่างแน่นอน นี่ไม่ได้เพียงแค่กล่าวคุยโวอ้วโอดใช่หรือไม่ ร้ายกาจถึงเพียงนี้จริงๆ นักศึกษาใหม่ทุกคนถูกยวนหมานชิวสะกิดความสนใจ เริ่มมีร่องรอยของความคึกคักกระตือรือร้นขึ้นมาบ้าง โครงการเสวียนกูคืออะไรกันแน่ ใช่เป็นโครงการหลอมสร้างอาวุธวิเศษที่ทรงพลังบ้างหรืออย่างหรือไม่ หวนธงถามตรงๆ ยวนหมานชิวยิ้มกว้าง ก่อนอื่นก็ขึ้นกระสวยกันก่อนเถอะ ข้าจะบอกพวกเจ้าในระหว่างทาง ขึ้นไปเร็ว ทุกคนรีบขึ้นกระสวยกันได้แล้ว ไปกันเถอะ ข้าไม่สามารถถอนตัวจากมหาวิทยาลัยได้จริงๆ ข้าไม่ต้องการกลับไปสอบใหม่อีกแล้ว ผู้ใดจะทนชีวิตของคนสามชั้นเช่นนั้นได้อีกปีกัน ดี ก่อนอื่นพวกเราไปดูให้เห็นกับตา หากไม่เข้าท่าจริงๆ ค่อยมาคิดหาวิธีกันอีกครั้ง แต่หากว่าโครงการเสวียนกู้ที่ว่านี้ร้ายกาจจริง อย่างที่ศาสตราจารย์หยวนกล่าวมา เช่นนั้นคราวนี้พวกเราก็พบโชควาสนาแล้ว